เด็ดพี่ของข้า ท่านช่างรูปงามเหลือเกิน ถ้าท่านมาเห็นข้าในร่างนี้ ท่านคงรังเกียจข้าแน่ๆ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าข้ามี ด้วยพลังแห่งสัตว์ป่า จงแปลงร่าง
เด็ดพี่ น้องอะดีใจเหลือเกิน เมื่อไหร่จะตื่นนะ
ข้าว่าข้าได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะเหมือนกลิ่นปลาเค็มเลย ที่นี่ ที่นี่ ที่นี่ที่ไหนกันอ่ะ
เด็ดพี่ตื่นแล้วเหรอ ที่นี่ถ้ำของน้องเอง
ฮะถ้ำถ้ำจริงปะเนี่ย ตกไฟไหมเนี่ย
เด็ดพี่อย่าตกใจไปเลย
เจ้าเป็นยักษ์ไม่ใช่หรือ
ใช่ ถึงข้าจะเป็นยักษ์ แต่ข้าก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเลยนะ
โอ้ไม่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 เจ้าอย่ามาเข้าใกล้ข้า
ทำไมล่ะ เด็ดพี่ ข้ารักเด็ดพี่ตั้งแต่แรกเจอเลย
แต่ข้าไม่ได้รักเจ้า
แต่ข้าออกจะสวยหุ่นดีนะท่านพี่ ดูสิ เอวยี่สิบหก อกหกสิบห้า แต่มันก็ไม่สำคัญเท่าใจน้องมีเด็ดพี่คนเดียวหรอก
แล้วเจ้าจะให้ข้าทำเยี่ยงไรฮึฮึ
เด็ดพี่อยู่กับน้อง เดี๋ยวอยู่กันไป เด็ดพี่ก็จะรักน้องเอง เด็ดพี่อยู่กับน้องนะเพคะ นะเพคะ เด็ดพี่นะ
ก็ได้ลูก
พระอภัยมณีและนางผีเสื้อสมุทรอยู่กินด้วยกันจนกระทั่งมีลูกหนึ่งคน ชื่อว่า สินสมุทร
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah.
ข้ามีนามว่าสินสมุทร พ่อของข้าคือพระอภัยมณี ส่วนแม่ของข้าคือผีเสื้อสมุทร ว่าแล้วก็ไปหาท่านพ่อกับท่านแม่ดีกว่า
เอาล่ะ ลูกมาก็ดีละ แม่จะออกไปข้างนอกสักหน่อย เจ้าอยู่กับพ่อเจ้านะ เด็ดพี่ น้องไปก่อนนะเพคะ
โอเค bye bye see you next time
ท่านพ่อท่านพ่อ ข้ามีอะไรให้ท่านดูด้วย
ไหนล่ะลูก ไหน
โอ๊ย อย่าทำอะไรข้าเลย ปล่อยข้าไปเถิด ข้ากลัวแล้ว
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสินสมุทรนี่มันเงือกนี่ลูก ทีหลังอย่าจับมาเล่นแบบนี้อีกนะลูก นะจ๊ะ
ปล่อยข้าไปเถิด หากท่านปล่อยข้า ข้าจะทำตามที่ท่านสั่งทุกอย่างเลย
ท่านเงือก ข้าขอโทษแทนลูกของข้าด้วยนะ ข้าจะปล่อยท่านไป แต่ว่าที่ท่านบอกว่าจะช่วยเหลือข้าทุกอย่าง ท่านพูดจริงหรือ
ข้าพูดด้วยความสัตย์จริง
ถ้าเช่นนั้น ท่านช่วยข้าหนีไปจากนางผีเสื้อยักษ์ตนนี้ได้หรือไม่
ได้สิ ข้าจะพาท่านหนีไปที่เกาะแก้วพิสดาร ที่แห่งนั้นมีโยคีท่านหนึ่ง เก่งกล้าวิชาอาคมมาก รับรองนางผีเสื้อสมุทรทำอะไรท่านไม่ได้แน่ แต่การเดินทางลำบากยิ่งนัก ต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน นางผีเสื้อสมุทรใช้เวลาแค่สามวัน ดังนั้นท่านต้องหาวิธีถ่วงเวลานางไว้
ได้เลยโอเค ตุ้งตุ้ย
เด็ดพี่ ข้าขอโทษด้วยนะเพคะ ที่วันนี้ข้ากลับช้า
ไม่เป็นไร นี่ก็ดึกแล้ว <gasps> เรานอนกันเถอะ
เพคะ
ในคืนนั้นเอง นางผีเสื้อสมุทรก็ฝันร้าย
เด็ดพี่เพคะ
เกิดอะไรขึ้นน้อง มีเรื่องอะไร
น้องฝันว่าเทวดาจะมาเอาตัวน้องไป ฮือ น้องกลัวเพคะ น้องจะทำไงดี
อืม ช่างเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวนัก พี่ว่าเจ้าต้องไปถือศีลในป่าสักสามวัน เคราะห์กรรมร้ายนั้นถึงจะหมดไปนะ
เช้าวันรุ่งขึ้น
พ่อเช้าแล้วเหรอเนี่ย ท่านพ่อ ท่านพ่อ ตื่นเร็วเข้า
อืม มีอะไรเหรอสินสมุทร นี่แม่เจ้าคงออกไปถือศีลแล้วสินะ สินสมุทรตามพ่อมา
พระอภัยมณีและสินสมุทรมาที่ปากถ้ำซึ่งมีครอบครัวของเงือกรออยู่ก่อนแล้ว
ข้าขอบคุณท่านมากนะ ที่มาช่วยข้ากับลูกข้า
ไม่เป็นไรหรอก ข้าได้ยินเรื่องของท่านหมดแล้ว ข้ายินดีช่วยท่านนะ
นี่มันอะไรกันท่านพ่อ ข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สินสมุทร แม่ของเจ้าเป็นยักษ์ เมื่อแปดปีก่อน พ่อต้องจำใจอยู่กับแม่เจ้ามาโดยตลอด
ข้าไม่รู้อะไรเลย ข้าเกิดมาข้านึกว่าข้าเป็นมนุษย์ธรรมดา
ไม่เป็นไร สักวันหนึ่งเจ้าจะได้เห็นธาตุแท้แม่ของเจ้า
พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะ ที่เกาะแก้วพิสดารมีฤาษีอยู่ ไม่มีอะไรทำร้ายพวกท่านได้แน่นอน และวันนี้ข้าพาเมียข้าและลูกของข้ามาช่วยท่านด้วย ข้าว่ารีบไปกันเถอะ
สามวันต่อมา ณ ถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
เด็ดพี่ น้องกลับมาแล้วเพคะ สินสมุทร เอ๊ะ ลูกและผัวของข้าหายไปไหนหมด นี่พวกเจ้าเห็นลูกและผัวข้าไหม ไม่เห็นหรอ นี่ไปไหนกันหมด หรือว่าเด็ดพี่และสินสมุทรจะหนีข้าไปแล้ว อีหยุกอีหยิก ตื่นเดี๋ยวนี้ ลูกผัวของข้าหายไปไหนหมด ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้เจ้าค่ะ โอ๊ย อีพวกนี้เนี่ย ไปไกลๆเลย ข้าจะไปตามหาลูกผัวของข้า
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ณ กลางมหาสมุทร
เอ๊ะ ข้าได้ยินเสียงยักษ์กำลังตามมา
พวกท่านไปเถิด ข้าทั้งสองจะไปถ่วงเวลาให้
ท่านพ่อท่านแม่ ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ ลูกรักพ่อกับแม่มากนะจ๊ะ
พวกเจ้ารีบไปกันเถอะ
อีพวกเงือกเฒ่า เห็นลูกกับผัวข้าไหม ลูกผัวข้าไปทางไหน
ข้ารู้ เดี๋ยวข้าจะนำทางท่านไปเอง อืม ไปทางนี้
เอ๊ะ ข้าว่าไปทางนี้
ข้าก็ว่าไปทางนั้นแหละ
ข้าว่าไปทางนี้นะ
เออ เออ ใช่ใช่ ไปทางนี้
หืม เอ้ย ข้าว่าเจ้าตอแหลข้าแล้ว มานี่จะบอกข้าดีๆไหม
โอ๊ยโอ๊ยข้าเจ็บข้าบอกแล้วข้าบอกแล้ว ไปที่เกาะแก้วพิสดาร
ตามข้ามา
ณ เกาะแก้วพิสดาร
วันนี้จะพาโยกพร้อมกันนะทุกคน โยกกันเร็ว เฮ้ย
<laughs> ข้าคือฤาษีประจำเกาะแก้วพิสดาร ถึงจะมีอายุมาก แต่ใครๆก็ว่าข้ายังหล่ออะนะ เออ ว่างๆไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวข้าขอเช็ค เฟซบุ๊ก สักแป๊บหนึ่งนะ ข้าว่ามันต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย
ท่านฤาษี
โอ้ โอ้ยเจ้าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
แต่ว่า
อืมข้าจับยามสามตาก็รู้เรื่องหมดแล้ว เจ้าหลบหลังไปเลย เดี๋ยวข้าจัดการเอง
พ่อแม่
ไอ้ฤาษีแก่
เฮ้ยมาว่าข้าแก่ได้ยังไงข้าทาครีมทุกวันเลยนะ
ตาแก่ มึงเอาลูกผัวกูไปไว้ที่ไหน
เจ้านางยักษ์ เจ้าอยู่เถิด เจ้าเป็นยักษ์ พระอภัยมณีเป็นมนุษย์ เราอยู่คนละโลกกัน
มึงอย่ามายุ่ง เรื่องของผัวเมียหลบไป
เจ้าจงกลับไปเถิด
ลูกผัวกูอยู่ไหน
ข้าว่าเจ้ากลับไปเถิด ยักษ์ก็อยู่ส่วนยักษ์ คนก็อยู่ส่วนคน มันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะท่านพี่ เพราะมันใช่ไหม
ไม่ข้าไม่ได้ทำ
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่ใครอยากทั้งนั้น
เพราะมึง มึงทำให้ลูกกับผัวกูต้องหนีมา มึงต้องชดใช้
ไม่ ไม่
พี่ว่าจะทำเกินไปแล้วนะนางยักษ์ เจ้าจงไปชดใช้เวรใช้กรรมในนรกซะเถอะ
ไม่นะท่านพี่ ท่านพี่จะทำอะไรคะท่านพี่ไม่ โอ๊ยข้าเจ็บปวดเหลือเกิน โอ๊ ย โอ๊ยข้าเจ็บปวดนะคะ โอ๊ย โอ๊ยท่านพี่
นางผีเสื้อสมุทรเจ็บปวดทั้งตัวและหัวใจ จนตรอมใจตายในที่สุด
สรุปความสัมพันธ์รัชกาลที่ หนึ่ง ถึงรัชกาลที่ สิบ แต่ละพระองค์เป็นอะไรกัน ทำไมถึงได้ขึ้น
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ สนุกไหมคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านช่องมะเฟืองสนุกมากๆเลยค่ะ